มะพร้าวแบบนี้นะครับ เป็นมะพร้าวพิการ นะ ถ้าเขย่าเสียงจ๊อกๆก็เป็นมีน้ำใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขย่าดังก๊อกก๊อก อ่ามันคือไม่มีน้ำแล้วแล้วก็ เนื้อ มันหลุดออกจากกะลาแล้ว นะครับ อ่าแล้วมันจะมีดีตรงไหนครับเนี่ย อ่าลองผ่าดูนะครับเนี่ย ดูกะลาตรงขั้วนะครับ ใช้ได้นะ ดูตรงขั้วนี้ใช้ได้นะครับ ยังถือว่า ดี แห้งครับ ไม่เน่าน่าจะไม่เน่า นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าดูที่ว่า เนื้อเนื้อ เนื้อจะจะน่ากินไหม ว้าว เนื้อน่ากินมากนะครับ เนี่ยครับอร่อยมากเลยครับแบบนี้ถ้าเนื้อแบบนี้นะครับ